ต่อไปนี้ ขอให้เราสำรวมจิต มาตั้งมั่นอยู่ภายในใจของเรา ให้จิตของเรานั้น เกิดเป็นสมาธิขึ้นมา สมาธิก็คือความตั้งใจมั่น คือไม่คิดเรื่องโน้นเรื่องนี้ อยู่กับปัจจุบัน ต่อไปเราจะสวดคาถานะเศรษฐีเก้าจบพร้อมกัน นาคามังมาคาถีจาภากาสะเอหิจิตังปิยังมะมะกาลาวิโกนาคามังมาคาถีจาภากาสะเอหิจิตังปิยังมะมะกาลาวิโก นาคามังมาคาถีจาภากาสะเอหิจิตังปิยังมะมะกาลาวิโก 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 นาคามังมาคาถีจาภากาสะ เอหิจิตังปิยังมะมะ กาลาวิโก วันนี้ เป็นวันธรรมสวนะ หรือว่าเป็นวันพระ พวกเราทุกคนนั้น ได้น้อมเอากาย วาจาใจ เข้ามาสวดมนต์ และเจริญจิตตภาวนา ต่อไปนี้ ขอให้เรากำหนดพุทโธธัมโมสังโฆ เพื่อจะเจริญจิตตภาวนา เพื่อจะได้เป็นบุญมหาศาลที่เกิดขึ้น เนื่องจากใจของเราสงบ พวกเราทุกคนนั้น องค์สมเด็จพระอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงตรัสว่า อาเสวนาจะพารานังปันติตานันจะเสวนา การคบ คนผ่านสันดานหยาบนั้น ถ้าเราไปคบคน ผ่านสันดานหยาบ คนชั่วช้าไม่รู้จักคำว่า ดีคืออะไร ถ้าเราคบกับคนเหล่านั้น ก็เหมือนกับว่า เราพาร่างกายพาใจของเรานั้น ไปอยู่กับคนชั่วทั้งหลายเหล่านั้น โดยไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมา คนชั่วทั้งหลายเหล่านั้น มีแต่จะนำพาให้เรานั้นตกต่ำ มีแต่จะนำพาเรานั้น ให้ไปสู่สถานที่ชั่ว องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าปันติตานันจะเสวนาเอตัมมังคลมุตตมัง การคบบัณฑิต บัณฑิตแปลว่าผู้รู้ หรือผู้ที่ชี้แนวทางให้พวกเราทุกคนนั้น ออกจากเครื่อง ความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงได้ ผู้เป็นบัณฑิตนั้น ย่อมจะนำพาพวกเราทุกคน เดินออกจากห้วง แห่งความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงได้ การที่พวกเราทุกคนนั้น ได้คบกับบัณฑิต มันก็จะนำพาจิตใจของเรานั้น ให้สูงขึ้น พาจิตใจของเรานั้น ให้เกิดเป็นปัญญาที่สูงขึ้น และนำพาหรือชี้แนวทางเป็นมรรคา เป็นหนทางให้พวกเรานั้น เดินออกจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง ที่เราถูกอวิชชา อวิชชาก็คือความโง่ความไม่รู้ทั้งหลายทั้งปวง ที่มันได้ครอบเอาดวงจิตดวงปัญญาของพวกเราไว้ ไม่ให้เรารู้ถึงไม่ให้เราเข้าถึงหรือรู้ในสภาวะ ความไม่ใช่ตัวตนบุคคลเราเขา เราทุกคนนั้น ยังยึดมั่นว่านี่เป็นตัวเราเป็นร่างกายเรา แต่ถ้าเราพิจารณาโดยธรรมแล้ว เหมือนที่องค์สมเด็จพระอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ตรัสว่า สิ่งใดก็แล้วแต่ ที่เราไม่สามารถบังคับบัญชามันได้ สิ่งนั้นเป็นอนัตตา คือความไม่ใช่ตัวตนของเรา แม้แต่ร่างกายของเรานั้น ก็เปลี่ยนแปลงไปตามสภาวะของมัน มันมีเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ไม่มีอะไรเป็นของเราสักอย่างเดียวในโลกนี้ แม้แต่ทรัพย์สมบัติเงินทองมหาศาล ลูกหลานอันเป็นที่รักของเรา พอเราตายจากโลกนี้ไปแล้ว มันก็ไม่มีอะไรเป็นของเรา ของเราที่แท้จริงนั้น ก็คือที่พวกเราทุกคนนั้น กำลังสร้างกำลังทำกันอยู่ในปัจจุบัน คือพวกเรามีการมาสวดมนต์ และเจริญจิตภาวนา สิ่งเหล่านี้แหละ ที่มันจะติดตามตัวเราไป ในทุกภพทุกชาติ เราทำมากเท่าไหร่ เราก็ได้มากเท่านั้น เพราะการที่เราเจริญจิตภาวนากันนี้ ก็เพื่อให้ใจของเราสงบ เมื่อใจของเราสงบแล้ว ปัญญานั้น ย่อมเกิดขึ้นมีกับพวกเราทุกคน ปัญญาประดุจดั่งแสงสว่าง สมมุติว่าเราอยู่ในที่มืด เราก็ต้องการไฟ เพื่อให้เกิดแสงสว่าง เหมือนตัวพวกเราทุกคน ถ้าเราถูกอวิชชากามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา มันครอบงำเอาไว้ ถ้าเราไม่มีปัญญารู้เท่าทันกับสิ่งเหล่านี้ เราก็จะพอยินดีหรือว่าพลอย ทุกข์ไปกับ กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา แต่ถ้าเรามีปัญญา เราก็จะไม่หลงเพลิดเพลินไปในกามคุณ ทั้งหลายทั้งปวง เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดภพเกิดชาติ หรือว่าไม่มีคำว่าสิ้นสุด ถ้าพวกเราทุกคนนั้น ยังถูกอวิชชาครอบงำเอาไว้ รับรองได้ว่าเราก็ต้องเวียนว่ายตายเกิด อยู่อย่างนี้ตลอดเวลา เมื่อเรามีเกิดเราก็ต้องมีทุกข์ จะเป็นทุกข์กายก็ดี ทุกข์ ใจก็ดี ล้วนแล้วแต่เป็นสภาวะของความเป็นทุกข์ทั้งหมดทั้งสิ้น ถ้าพวกเราทุกคนนั้น ปรารถนาที่จะไม่กลับมาเกิด หรือไม่กลับมาทุกข์ในร่างกาย ไม่กลับมาทุกข์ในใจ เราก็ต้องเพียรประพฤติปฏิบัติ ให้เกิดเป็นปัญญา และเป็นแสงสว่างนำพาพวกเราทุกคน เข้าถึงความเป็นวิมุตติคือความหลุดพ้น ที่เรียกว่าพระนิพพาน วันนี้ก็พูดธรรมะเป็นเวลาสามนาทีกว่าแล้ว ก็ขอน้อมจิตอนุโมทนากับพวกเราทุกคน ที่ได้เข้ามาสวดมนต์ในบ้านปันสุข และชมไลฟ์สดอยู่ขณะนี้ และญาติโยมที่มาสวดมนต์ตรงวิหารหลวงพ่อโสธร วัดใหม่ปลายห้วย วันนี้เป็นวันพระ ปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องของเราที่ตายไปแล้วจะขึ้นมาอนุโมทนาบุญกับพวกเรา ขอให้พวกเราจงพยายามน้อมจิตอุทิศบุญกุศล ให้แก่ปู่ย่าตายายพ่อแม่ญาติพี่น้องของเราทั้งหลาย ให้เขามาอนุโมทนาบุญกับพวกเรา ขอให้พวกเรา จงน้อมจิต อนุโมทนาบุญกับนายแพทย์ราเชนสอนมา พอดีเมื่อวันก่อนไปดูเขาลือศาลาธรรมสังเวชจะทำใหม่ ก็ไปเห็นเมรุของวัดเราวัดปลายห้วย มณฑปหล่นพังหมด ก็เลยว่าให้ช่างมาทำใหม่วันวันนี้ช่างเริ่มมาทำแล้วที่เมม ทำเมมใหม่แล้วก็ ทาสีใหม่ทั้งหมดโดยนายแพทย์ราเชนสอนมา เป็นเจ้าภาพให้ทั้งหมดก็ขออนุโมทนาขอบุญกุศลที่ข้าพเจ้าประพฤติปฏิบัติดีแล้ว ขอให้นายแพทย์ราเชนสอนมาจงได้อานิสงส์กุศลผลบุญในครั้งนี้ขอให้เจริญรวยๆยิ่งขึ้นไปด้วยเถิด ต่อไป เรากราบพระพร้อมกัน